ยวสวัสดี หายหน้าหายตาไปตั้งหนึ่งเดือน หวังว่าคุณดูจะไม่เบื่อนะ <laughs> โอเค ภารกิจของผมในวันนี้แม่งมันง่ายที่สุดที่ผมทำมาแล้ว คือตามหาเจ้า LEPRECHAUN CAMELA Man ซึ่ง เออไอ้นี่ โอเค กูตัดออก ผมไม่เก้าสิบสี่ซึ่งคลิปนี้ต้องสั้นแน่ๆเลย คลิปนี้ต้องสั้นแน่ๆเลย ผมว่าผมเลือกวันผิดในการอัดนะเนี่ย คือข้างนอกเขา รำกันเต็มแล้ว โอ้ ไม่อยากพูดเลย โคตรดังเลยครับ ทุกคน โคตรดังเลย โคตรดังเลย ทุกคนครับ ข้างนอกเขารำกันนะครับ น่าจะลำบากกันหน่อยนะ ก็หลังจากนี้ผมจะพากด้วย หลังจากถ่ายคลิปเสร็จแล้วกันนะ โอเคมาเริ่มกันเลย ซึ่งผมเข้ามากับเพื่อนคนหนึ่ง อ่าสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
คือ
ไปกันเลย
โอเคผมโรนะชิบหาย
เมื่อผมเข้ามาปุ๊บ ฉากมันกลายเป็นอย่างนี้ ผมก็ต้องเอียงโทรศัพท์แล้วก็ทำอย่างนี้ ต่อไปผมก็ เห็นว่าเพื่อนวางตัวฟาร์มเงินแล้ว เพื่อนไม่ได้วางตัวอะไร เพราะว่าตัวฟาร์มเงินราคาสองร้อยแล้วหมวดนี้มัน ให้เงินประมาณสองร้อย ซึ่งรอดูท้ายคลิปเลยครับ ผมจะเอา ตัวละครที่แบบ ที่ผมซื้อมาตอนท้ายคลิปมันโชว์รีวิวนะครับ ระหว่างที่ผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมก็เห็นเพื่อนเขาบอกว่า ฉันขอเก็บเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ได้ไหม ผมก็เลยพิมพ์ไปว่า แต่เวลาผ่านไปเพื่อนผมก็ได้โชว์ตัวละครที่เขาบอกว่าจะเก็บตังค์ให้ถึงพันห้านะครับ ในเว็บที่ เก้านะครับ ผมเล่นไปเล่นมาแล้วเจอบอสที่กากที่สุดในโหมดนี้ ซึ่ง ตายไป ภายในไม่ถึงครึ่งนาที โอเคไปดูกันต่อเลย เห็นไหมคุณเชื่อผมยังว่าเสียงดังจริงๆ จากนั้นผมก็เล่นไปต่อจนกระทั่ง คุณคอยจับตาดูฉากนี้ดีๆนะครับ ใช่ครับมันหลุด แต่ยังดีที่พาราไซมันตายหมด ยังดีที่พาราไซมันตายหมดก่อน แต่มันมีตัวหนึ่งหลุดไปดิสิ มีตัวหนึ่งหลุดไปนะสิ ตุ้ม แล้วก็ โอ้โหขนาด ยู ที ซี ยังเอาไม่อยู่เขาบอกว่าเก่งแต่ยังเอาไม่อยู่อ่ะ สงสัยมาเยอะเกิน แต่อย่างน้อยก็ได้มาครบนะ กลับล็อบบี้ และจากนั้นผมก็ได้พุ่งไปทำตามเป้าหมายหลังจากนี้ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อน ถ้าคุณไม่กดติดตามไม่กดไลค์ผมจะส่งอลาเตอร์ไปล่าคุณ